ผมพูดตรงนี้เลยว่า ประชาธิปไตยจงพินาศเผด็จการจงเจริญ
โย่ สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck Yasuo and Leona สุดยอด Wombo Combo stun อย่างแรกนะ เราต้องภาวนาให้เจอยาโอะกับ Leona ไวๆ คือไม่ต้องโจมตีก็ได้ เน้นป้องกันไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวยาโอะเขาจะเคลียร์บอร์ดให้ เอ้ย ตาเท่าตาเท่า
Only a fool would enter battle unprepared.
น้องไม่ใช่ตาเท่านะ
Lunari, rise!
น้องโกรธแล้ว น้องเป็นผู้หญิง กระรอกเฟ
Don't let the fluffy tails fool you.
โจม ตี
Try to keep up.
ฮะจ้า จบ turn รอบที่สามจั่วการ์ด ได้ทหารโล่แสง กลีบดอกไม้ เขามาขั้นไนฟอร์
Her flowers bring the moonlight with them.
ได หน้า
Find your own light within the darkness.
ได้ challenge
Yours is a light.
อ่า ผมไหวละ อย่าทำน้อนเลย ตึ้ง กระรอกเฟย์บวกสอง
Now who's got the upper hand?
แล้วก็ได้อีกตัว หนึ่ง
It's our time!
ตูมอ่าน รอก่อน ยาโอะจงมา โอ้ไม่ใช่ยาโอะ อันนี้ก็ได้อยู่นะ ไปโจมตีกับกระรอกเฟย์ทหารโซลา รี่
Ours is the one true light.
โอ้โห มา ครบเลยได
I am Targon's daughter who will unite the heavens.
นาลีโอนา โซ
Unity is not conquest, Leona.
ล่าเฟ เออโดน stun งำโดนดูดเลือดชวบน้องกลัวจั่วการ์ดเออมาเล่าอย่างนี้สิสเปซี่อินโว
And here's where I'd paint my constellation.
ลีโอน่ายังไม่มาเลยอะยาโอได้หนึ่ง stack stun ก็ยังไม่ค่อยมีเอา นี่ก่อน โซลารี่โล่แสง ตั้งป้องกันก่อน
Unyielding light.
โอ้เรนบ้านสอง โอเค พร้อมป้องกันแล้วครับ การ์ด spell มูนโกร
None can deny us.
แวบโจมไหมไม่โจมชั่วการ์ดอัญเชิญลาฟุน
Daylight everlasting!
เขาจะทำให้เดเบกอะใช้งานได้เรื่อยๆ
Solari control all that her warmth touches.
Leona ก็จะ Solar Flare ได้บ่อยๆ
Laharok march!
อย่าให้ความหิวครอบงำเจ้า เสียการ spell ด้วยเปเล่
Cloaked in silver light.
ผมนี่ ยักไหล่เลยครับ <laughs> มาเรีย โป้ง ไม่ตายแถมยังได้ดูดเลือด สวยงาม รอบที่เจ็ดจั่วการ์ด ว้าว มีเหมือนกันสักด้วย นักบวชโซลารี่ อินโว คุ้มค่าก็ใบซ้ายเลย
Bask in her radiant blessing.
อยากได้ลีโอน่า Leona up level แล้ว เซนิกเบลด อ่า การ์ดใบนี้จะบวกหนึ่งสองแล้วก็เป็นโอเวอร์เวม
A blade forged with blessed sunlight.
ชัว โจไหม Come on bro
Devotion to battle!
บล็อก เพื่อแอบ เรียกก่อนหรือว่าเอายาโอะก่อนนี้ ขอ Leona ได้ยาโอะ <laughs> บวกสองสองด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าลงยาโอะ จบ turn รอบที่แปดจั่วการ์ด อุ้ยได้ทันที่โยน จงมาซามูไร
Death is like the wind, always by my side.
เอาให้หมดเลย Attack โอเค โป้งโป้งโป้ง เอื้อ โป้งโป้ง โป้ง
Everlasting.
เหลือสองตัวเท่านั้น ฮิว แล้วก็ อินโว การ spell แล้ว
Our light grows bright.
บวก สองหนึ่งไดนา
Find your path in the dark
up level
and follow no false light.
พลัง แห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง คนละข้าง ปันครับ เรามี emote ไดนา ร้อนร้อนอากาศมันร้อน เช็ดเหงื่อ เปเล่ อัดให้ได
Our light grows brighter.
นารัวๆเลย ต้องใช้นี้ No ยักษ์ไหล <laughs> แล้วก็
Daylight fades and dusk
ฉันรู้แผนการร้าย ของเธอหมดแล้วนางอาริยา
As the moon rises, quiet reflection begins.
จูจู ต่อ spell shield จากนั้นเราใช้ท่านพี่โยเนะ stun สองใบ
Brother, what have you become?
อยากไล่สักหน่อย
If I told you, would you listen?
Here's our chance.
อาสกิอาซโย อินโว
Daylight fades and dusk seals. As
มาโจมหรอก เถิดของฉัน จั่วการ์ด พลังแห่งดวงอาทิตย์ Leona up level
I am the bulwark against darkness! The dawn has arrived.
ตามด้วย Solar Flare
Sun's splendor revealed.
อายา ชอ เยาฟันซ้ำ
Now who's got the upper hand?
ตะเวง ต้องยักไหล่ <laughs> นิกนิกนิกและหัวเราะแบบนางมาร้าย นี่นาย อีกสักหนึ่งที เพื่อ จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ตาโต ดูการ์ดสิ โอ้โห ทุกใบเลย บายบาย ปิ๊งปิ๊ง
A little luck
ได้ gem หนึ่งใบ
for those who need it.
ผ่าน ผ่าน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 เธอของฉัน จั่วการ์ด นักขวดโซลารี่ อินโว เอาการ์ดกลุ่ม ดาว ตามหายาโอะ
Daylight warms the heart and lights the way.
เม ได้ gem ขึ้นมือ
Witness glory!
โจมตี โอเค ปัง รอบที่สี่จั่วการ์ด โอ้ทา ริมาไวมาก
Don't worry, I am here.
I spoke your
รอบป้องกันก็ต้องนี่เลย โซลารี่ทหารโล่ แสง
Clad in shining sunlight.
Dazzling.
แม่ ทำให้เป็นทับ
Unyielding.
Fall!
อุ้ย ฟอสไบท์ เฮ้ ตูมตูมได้เจม เรียกยาโอ เออ อย่า จบ turn turn ของฉัน จั่วการ์ด ลาคุณ ยาโอ let's go
Follow the winds, but watch your...
นิ่งๆ โจมตีเลยครับ
One blade, one purpose.
Burn away down!
Attack
Protector, shield me!
อายา อายา ตายเอง หิวเลือดด้วยเกม อีกหนึ่งเม็ด แหวว รอบที่หก จั่วการ์ด
You, you're Tarek, the Protector.
นักปีนเขา โอ้โห ความสามารถมันแบบ ค่อนข้างซับซ้อนอะ เอาเป็นว่ามันเป็นตัวโกงแล้วกัน เออ stun ก่อน เอ้ย ไม่ไม่ไม่ Leona stun
The dawn has arrived. With its light, the Solari will unite the glorious light rains down.
Solar Flare ยิ่งอ่านยิ่งงงอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะ
Can't stop now.
อันเนี้ย support โอเค มีอะไรอีก เอามาบล็อกก่อน
Believe or burn.
ยาโอะด้วย
Welcome to try.
โอเคบล็อก ถ้ามีการอะไรเดี๋ยว stun ทิ้ง เปเล่ เอ่อ เอะ ปัดเหงื่อ ใช้การ์ดไหว้ แบบเบนจาครับประเดช ผมไหว้แล้วครับ อย่าทำน้องโอะเลย ลงไป อย่า ฝันซ้ำ โป๊ะ ไอแจม ไอกวางนี่มันร้าย มา เทิร์นของฉัน จั่วการ์ดกระรอกเฟ นี่แหละ เดเบก
May our light shine forever.
ลีโอ นา up level
I am the bulwark against darkness!
วากหนึ่งสองแล้วเป็นโอเวม แล้วมันจะขึ้นมาอีกใบ
Beam of light, pierce the heavens!
เวฟ Solar Flare อัดที่หัว เอาโว้ยแพะไม่ตาย งั้นสอง damage ไป ก่อน
Bask in the light's radiance!
โป้งอาตีถอยทับก่อน ศัตรูเหลือมานานตั้งเจ็ด มันต้องมีการ์ดอะ ลงไปก่อน บางทีเราก็ไม่ต้องเสี่ยงก็ได้ เพราะว่าเรามี stun จาก Leona ไง
Starting your climb, Tiara. It's about time.
Play safe ไว้
I'll see you at the top.
Our sun will not set today.
stun มีการ์ดอะไรไหม Sonic Blade โอ้ทาริก
I am the protector of the mountain.
up level ผมนี่ปาดเหงื่อเลยครับ คือถ้าเขา up level แล้วเนี่ย เวลาที่ support อ่ะ เพื่อนมันจะเป็นอมตะเว้ย อย่างโกง เยอะแปะที่หัว
Sunlight blind.
ไอ้แพ้นี่หนังเหนียวมาก การ์ด spell อะไรอ่ะ บวกสามสาม โอ้ย
I can do this!
อัพแหลกแจกโชค
Dazzling.
บวกกับเจม
Daylight is unrelenting, but not eternal.
เอ้ย มันจะได้ buff gem นะเพื่อน
Unyielding.
บวกหนึ่ง โป้ม
No, please.
โป้ม
Unmistakable.
โป้ม เห็นไหมเอามาตะ เราใช้น้องยูนิคอร์นคิวให้ลาฟน จุจุ จบท่อน รอบที่เก้าจั่วการ์ด ใช้การ์ด Morning Light ทำให้ผลของเดเบตเนี่ยทำงานในรอบนี้ บวกสองสองด้วย เดี๋ยวหน้าก็จะ stun สองรอบ โอเค stun รัวๆ มีเดเบตอีกสองใบนะ เดี๋ยวหน้าจะ
Sunlight burns in our weapons.
stun สี่รอบ จึง ยาโอก็จะหวดรัวฮะ มาดิ กด กดยอม จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ
I will regain my honor.